นะครับ นี่ก็คือนะครับ ในเมื่อเรามีโอกาสแล้วนะครับ เราก็รักษาไว้ให้มันดีนะครับ ไถนะครับ แจเจอนะครับผม เอาให้เพิ่นแหน่นะครับ นี่ครับ หม้องใดมันสูงมันต่ำก็ดันไปให้เพิ่นนำแหน่ครับ จักหน่อยหนึ่งนะครับผม ครับ เสียสละเวลาแค่บ่จักวินะครับผม เพื่อรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดีที่สุด เพราะว่างานเรามันหลายครับเดี๋ยวนี้ เอ๊ย รถหลายนะครับ งานมันน้อย ถ้าจะว่าซื้อรถไถมาไถนาซุงวดนี่ ผมบอกเลยครับว่าบ่กุ้ม <laughs> บ่รอดดอกครับ เพราะว่าซุมื้อรถมันหลายแรงนะครับ รถ รถหลายอีหลีครับ รถไถเดี๋ยวนี้ แจนอกแจนาก็เอาให้เพิ่นนะครับ เก็บให้เพิ่นไปให้มันเรียบเรียบร้อยร้อยไป หม้องใดสูงต่ำก็เกรดให้เพิ่น เนี่ยนะครับผม มื้อนี้ก็เอา เอ็ม แปดแปด มาไถนะครับ จอดห้าเจ็ดไว้นะครับ เหลือตนนะครับ เทิงไถเทิงปั่นห้าเจ็ด ช่วงขับสองคนนำพ่อก็ ผมก็ขับห้าเจ็ด พ่อก็ขับคันนี้นะครับ แฮ่งใหญ่แฮ่งได้งานนะครับผม แฮ่งใหญ่แฮ่งได้งานไวนะครับ บ่แม่นว่าแฮ่งใหญ่แฮ่งช้านะครับ ไร่น้อยน้อยนี่ ไร่น้อยน้อยนี่ บางคนคิดว่ารถใหญ่นี่สิเป็นอุปสรรคเดะครับ แต่สำหรับผมแล้วยิ่งใหญ่ยิ่งคล่องนะครับ โดยเฉพาะ ผม ผมบ่รู้นะครับว่ารุ่น รถทุกรุ่น รถทุกค่ายนะครับ ดีหมดนะครับ อยู่ที่ความใช้งานนะครับ อยู่ที่เราใช้งาน อยู่ที่หน้างานนะครับ แต่สำหรับผม ผมก็ใช้ Ford มาก็เติบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็มาใช้คูโบต้ามาเลยสามสี่คันแล้วนะครับ บัดนี้ผมมาเห็นรถรุ่นนี้นะครับ รถ รถ รถรุ่นนี้ ผมอาจจะบ่เคยขับมั้ง มันอาจจะแปลกนะครับ นี่ก็รถสิเข้าสองปี สองนาแล้วครับ นี่นาที่สองนะครับ ผมว่าแฮ่งขับแฮ่งคล่องนะครับ แฮ่งไวนะครับ นาตัวนี้ผมไถบ่พอคาวครับ นี่ มื้อนี้ผมออกมาเก้าโมงครึ่ง ผมได้แล้วครับสิบเจ็ดไร่ บ่รวมตัวนี้เดะ นี่ครับแปลงนี้ บ่ทันค่ำผมสิได้อยู่ประมาณเกือบสามสิบไร่ น้ำมันหมดบ่พอสองขีดนะ <laughs> ผมก็งงคือกันนะครับ มัน มันนิ่มนะครับ มันนิ่ม มันนิ่ม แล้วก็มันคล่อง แล้วก็มัน มันบ่กระแทกแหมครับ เออ ผมก็ ผมก็งงคือกัน ขับรถไถบ่เมื่อยก็แม่นนี่ล่ะ ถ้าติดแอร์นะครับบ่ต้องเว้าถึงเลยเนี่ย สุดจัดเลยครับ นิ่ม คล่อง นะครับผม มันไปตามรอบของมันนะครับ ตามสเต็ปของมันเรื่อยเรื่อยเลย ปื๊บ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 ไปเรื่อยเรื่อยนะครับ เหยียบนะครับ สบายสบายครับ เรื่อยเรื่อย มันบ่ต้องกระชากลากกดแรงนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็มารีวิวสู่พี่น้องฟัง รุ่นใดก็ดีหมดแหละครับ ค่ายใดก็ดีนะครับผม อยู่ที่คนมักคนใช้นะครับ อยู่ที่คนมีเงินส่งงวด อยู่ที่คนมีเงินซื้อนะครับ สำหรับผานผมก็ใช้เป็นของ ซี เอ็ม ที ครับ ใช้มาตั้งแต่รถไถ Ford นะครับ รถ Ford เจ็ดสิบ ห้าห้าห้าเจ็ดมาครับ แปดแปด ก็ผมก็ใช้แต่ผาน ซี เอ็ม ที มาตลอดนะครับ บ่เคยใช้ค่ายอื่นเลยครับ จนศูนย์คูโบต้าถามซื้อรถไถกับผมมาสี่คันไม่เคยเอาผานของตราช้างเลย ผมก็ผมบ่เคยใช้นะครับ ผมก็ใช้แต่ ซี เอ็ม ที มาตลอดนะครับ ผมก็ว่ามันตั้งคันท้ายง่าย ดูแลบำรุงรักษาง่ายครับ ของเคยใช้นะครับ นี่คือสภาพนะครับ <laughs> ดี ผมยอมรับว่าใช้ดีดีครับผม นะครับ แนะนำเลยครับ อาจจะสำหรับคนที่มักคูโบต้าเด้อครับผม แนะนำนะครับ แปดแปดเก้าแปดนะครับ เจ็ดห้า ผมว่าแปดแปดกับเก้าแปดก็สูสีกันครับ แต่มันจะต่างกันแต่ค่างวด มันจะลื่นกันอยู่สามสี่หมื่นนะครับ ผมก็เลยลองเบิ่งก่อนนะครับ ใจก็อยากได้อีกอยู่คันหนึ่งอยู่ <laughs> เพราะว่าผมก็มีอาชีพเฮ็ดบักโมนะครับผม นี่ก็ไถนา นี่ครับนาเจ้าของ มาไถครับผม ตัวนี้ก็แล้วแล้วครับ เหลือแปลงพู้น แปลง แปลงนี้ พ่อว่าให้ไถสองแปลงหญ้าครับ ตัวนั้นบ่ต้องไถนะครับ ตัวพู้นก็ไถแล้วครับ ใช้ดีเลยครับผม ประหยัดน้ำมัน <laughs> ประหยัดน้ำมันอีหลีครับ น้ำมันเต็มถังนี่ไถได้พู้นแหล้ว มื้อครึ่งเกือบสองมื้อพู้นล่ะครับ ถ้างานเบาเบาไถดินจั่งซี้ ไปเรื่อยเรื่อยเลยครับ บ่ต้องเคี่ยวมันครับ มันคล่องครับผม คล่องแรงครับ เดี๋ยวท่าเบิ่งระยะยาวต่อไปนะครับว่าสิเป็นจั่งใด แต่ตอนนี้สำหรับผม ผมบอกว่าโอเคครับ สวัสดีครับ